ครูสริตา พงษ์แตง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดโพสพผลเจริญ ประวัติการศึกษา จบครุศาสตรบัณฑิต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสอง วิทยาลัยครู นครราชสีมา ประวัติการทำงาน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บรรจุรับราชการครู ณ โรงเรียนบ้านหนองแมว อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก รับราชการครู ณ โรงเรียนทหารอากาศบำรุง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ รับราชการครู ณ โรงเรียนบ้านหนองพลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รับราชการครู ณ โรงเรียนวัดโพสพผลเจริญ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นครูผู้สอนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการทดสอบ อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ สาม ปีซ้อน เป็นครูผู้สอนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีผลการทดสอบ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ สาม ปีซ้อน เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนคัดลายมือ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
คืนละวันจะนานเท่าไร ใจฉันจะอยู่คงเดิม
คติประจำใจ มุ่งมั่นและตั้งใจทำ
วันเวลาที่มันเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนชีวิตกับบางหน แต่วันเวลาไม่เคยเปลี่ยนคน ที่มีจิตใจแน่นอน จะมีอะไรที่ดีไปกว่า ไปกว่าสายตาของเธอ ที่มีแต่ความเข้าใจเสมอ ให้กับฉัน จะมีอะไรที่ดีกว่านี้ หากเรามีหัวใจให้กัน นานเท่านาน ไม่มีวันที่ฉันจะเปลี่ยนใจ หากดวงตะวันยังใสสว่าง ฉันก็ยังไม่หวั่นไหว คืนละวันจะนานเท่าไร ใจฉันจะอยู่คงเดิม โอ้ความรักยังอยู่ คงเดิม มีอะไรที่ดีไปกว่า ไปกว่าสายตาของเธอ ที่มีแต่ความเข้าใจเสมอ ให้กับฉัน